สวัสดีครับนี่คือกองขยะ ที่เก็บมาจากหน่วยงานต่างๆ อาจจะเป็นมหาวิทยาลัยหรือชุมชนต่างๆ ที่เก็บขยะมา ขยะเป็นปัญหามลพิษของหน่วยงานของชุมชนท้องถิ่นของประเทศนะครับ ถ้าเรามีกระบวนการหรือระบบการกำจัดขยะ ก็จะสามารถช่วยลดปัญหามลพิษขยะได้มากทีเดียวนะครับ จากการสอบถามผู้เชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยพะเยา ท่านให้ข้อมูลเกี่ยวกับกระบวนการในการกำจัดขยะที่เรียกว่าโรงกำจัดขยะนั้น มี 3 กระบวนการใหญ่ๆ
แมนนวลครับ หลังจากนั้นก็สายพานก็จะลำเลียงขยะขึ้นไปในส่วนที่สับ นะครับ มันจะมีส่วนที่เข้าไปกวนขยะนะครับ สับเศษขยะต่างๆ เสร็จแล้วก็จะร่อนนะครับ ไหลไปตามสายพานแล้วไปตกในบ่อหมัก นะครับบ่อหมักจะอยู่ตรงกลางนะครับ
กระบวนการแรกก็คือนำขยะดิบที่เอามาจากหน่วยงานต่างๆ มาจากบ้านหรือสถานที่ทำงานที่ทิ้งขยะเอามาเก็บไว้นั่นเป็นขยะดิบ มาเก็บมากองส่วนนี้นะขั้นตอนที่2ก็คือใช้รถตัก ไปที่โรงคัดลำเลียงขยะไปสายพาน
แต่ว่าเอาก็ เราก็สลับกัน ก็เข้ามาก็ ขยะจะมาทุกวันครับ แต่การจะว่าจะไม่ค่อยเหม็นครับ ก็จะพัดเนี่ยพัดเป็นสิ่งของ
ไอ้ตัวนี้เนี่ยคือส่วนไหนที่แยกออกมาคือจะใช้คนงานที่
ส่วนแก้วส่วนกระป๋องครับ
ทำงานอยู่เรียงกันอยู่ตามสายพานลำเลียงนั้นก็จะไปคัดแยก ขยะที่ขายได้เนี่ยลง ในภาชนะ ถุงเพื่อเก็บรวบรวมขายได้อาจจะเป็นขวดอาจจะถุงพลาสติก
อลูมิเนียม
หรื ออลูมิเนียมหรือ ขวดนะที่สามารถขายได้ก็จะแยกไปขายได้โดยตรง
ขวดแก้ว ลงวงพาณิชย์นะครับ ขายได้เดือนละหมื่นประมาณเกือบหมื่นกว่าบาท 7,000 ถึง 10,000 บาทครับ ขายเขาชั่งเป็นกิโลหรือว่าเป็นถุงชั่งเป็นกิโลครับ ขยะที่ตกลงมาจากพัด อันนี้คือพัดแล้วครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีโรเตอร์กวนครับกวนไปกวนมากวนไปกวนมาครับ ครับก็เลย อันนี้คือ ครับ ถ้าหลังจากนี้ก็จะทำเครื่องปั่น อ๋อครับ จะเป็น
ส่วนใหญ่เป็นพลาสติก
ครับ แต่มันอาศัยตัวแยกอยู่ครับ
เราต้องเป็นตัวแยก
ไม่ใช่เป็นของเขาออก
อาจจะมีตัวแยกอีกรอบหนึ่งก็ได้ใช่ไหม
ก็ไม่มีครับมันจะมีเครื่องกรอง
ไม่มีแล้ว ทีนี้เครื่องตามที่ตาม
ครับเครื่องกรองครับ
เครื่องกรอง
เข้าเครื่องกรอง
คืออะไรนะเนี่ย ไม่ นี่คืออะไรนะคะ คือเครื่องกรอง อันนี้คือเครื่องกรอง ทางบริษัท
ก็จะมี
แต่ที่เหลือก็เป็นเศษ
ตก
กอง
อ๋อ
ก็จะ
พวก เศษไม้เศษอะไรต่างๆครับ
ลงมาตรงนี้มันก็จะหมุนใช่ไหมก็จะหมุนมาแล้วก็มาลงตรงนี้ตรงนี้มันก็ไหลลงไปของกอง
ครับ
ส่วนที่เหลือก็จะลำเลียงเข้าไปในกระบวนการคัดแยกเหมือนที่ว่าก็คือส่วนที่หนักก็จะตกลงไปพวกปูนพวกหินพวกไม้พวกขวดที่เหลือนะก็จะตกลงไปส่วนที่เบาก็จะลมเป่าออกไป ต้องเข้าส่วนที่ลำเลียงสายพานเนี่ยเข้าโรงหมักภาชนะดังกล่าวเนี่ยแห้ง หรือเป็นการผึ่งเป็นการทำให้แห้งกระบวนการสุดท้ายก็คือหลังจากกระบวนการคัดแยกผึ่งแห้งแล้วก็จะเข้าเครื่องคัดกรองเครื่องกรองก็คือส่วนที่เบาก็จะลมก็จะเป่าลงในภาชนะที่บรรจุเอาไว้ส่วนนี้อาจจะเป็นพลาสติก สิ่งที่เบาที่สามารถเอานำไปจำหน่ายส่วนที่หนักหินปูนทรายไม้เศษไม้ขวดเศษขวดเศษแก้วก็จะหล่นลงไปในช่องที่กำหนดไว้ในระบบนั้นนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นพลาสติกอย่างเดียวแล้วก็มานำมาเป็นแพ็คเนาะ หลังจากผ่านกระบวนการคัดกรองผึ่ง แล้วก็แยกจากนั้นก็จะตักเข้าไปในเครื่องบดอัดนะบดอัดเพื่อให้เป็นแท่ง
ที่เอา
ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยให้เราได้ด้วย เพราะเราอยู่ใกล้น้ำ
อยู่
เราจะได้ส่งสารน้ำ มันเป็นตัวกรอง
ที่กิโลละ60 ตัน
แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือต้องใช้พลาสติกหุ้มห่อเพื่อพร้อมที่จะส่งไปจำหน่ายบริษัทเชื้อเพลิง
ครับ
เข้าไปเป็นพลังงานชีวมวลใช้ในการเป็นพลังงานความร้อนในการโรงงานอุตสาหกรรม
อัดปุ๊บก็ปุ๊บก็จะมัด
อันนี้คือ เราไปใช้ประโยชน์ต่อ
ต้องชำนาญนะ
ครับ
การ
ที่จริงมันควรจะอัดแห้ง มันก็ได้ประมาณแห้งนี้ครับมันฟูครับท่านรอง
ใช่มันฟูไง
มันฟูครับ
ฟู
พยายามจะอัดให้มัน
นี่คือจุดที่สุดของกระบวนการกำจัดขยะที่เศษขยะผ่านการกรองแล้วก็จะอัดเป็นแท่งเพื่อส่งขาย
แล้วที่เหลือ
เป็นเชื้อเพลิงชีวมวลทำเป็นพลังงานเป็นแหล่งพลังงานตัวหนึ่ง
ที่เป็นเศษแล้วเดียว
ราคาก็ไม่แพงอยู่แล้วเนาะแต่ว่าก็ดีกว่าปล่อยเป็นเศษขยะที่เป็นเศษขยะเป็นมลพิษเนาะ
ครับเตาเผา
เช่นบริษัท SCG เป็นต้นให้รับซื้อ เป็นเชื้อเพลิงชีวมวล
ครับ
นี่กระบวนการกำจัดขยะโดยภาพรวมที่มหาวิทยาลัยพะเยาได้ดำเนินการก็เป็นโมเดลในการกำจัดขยะ ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งสามารถใช้เอาไปกำจัดขยะในมหาวิทยาลัยก็ดีให้กับชุมชนท้องถิ่นก็ดีนี่เป็นกระบวนการที่เราจะต้องพยายามสร้างเพื่อให้กระบวนการกำจัดขยะนั้นมีระบบแล้วก็มีประสิทธิภาพแก้ปัญหาขยะให้กับชุมชนได้ในอนาคตครับ
ไปผสมเป็นเชื้อเพลิงชีวมวลแล้วก็ไปเตาเผา ไปเตาเผา ครับ
เชื้อเพลิง
ครับ มวล ครับ อันนี้ก็จะได้ตรงนี้เอาไปขายต่อ
ไปขายต่อ
ครับ
มันเหลือที่ทิ้งจริงๆมันเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะ
ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ